เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2563 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราช จัดประชุมแนะนำการวิเคราะห์ดินและการใช้ชุดตรวจสอบดินภาคสนาม การสร้างเครือข่ายให้กับสหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนเครื่องผสมปุ๋ยจำนวน 9 สหกรณ์ประกอบด้วย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส นครศรีธรรมราช จำกัด สหกรณ์ปาล์มน้ำมันขอนหาด จำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านทอนวังปราง จำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางคลองขัน จำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านนาวา จำกัด สหกรณ์การเกษตรพิปูน จำกัด สหกรณ์การเกษตรท่าศาลา จำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านดอนตะโก จำกัด สหกรณ์กองทุนสวนยางบุญสนองพัฒนา จำกัด พร้อมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ รวม 30 ราย โดยวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราช พร้อมส่งมอบอุปกรณ์ชุดตรวจสอบดินภาคสนามแก่สหกรณ์ในโครงการ